เดวาเนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับผมศักรินทร์ ดวงเงินโชติวันนี้เรามาอยู่ที่งาน AEC 2012 นะครับซึ่งวันนี้ Deva Natural ก็ได้มาร่วมงานกับทาง Applicat นะครับซึ่งเราเองก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของทาง NVIDIA ซึ่งหลักๆก็คือจะเป็น NVIDIA Quadro ซึ่งทุกคนรู้จักกับเราดีอยู่แล้วนะครับ ทาง Deva Natural เองก็ยังมีการ Customize Workstation ขึ้นมาซึ่งเป็น Workstation ที่มีคุณภาพสูงอีกเช่นกันแต่ว่าราคาอาจจะย่อมเยาแล้วก็ความยืดหยุ่นอาจจะมากขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าเราจัดสเปคเองตั้งแต่จุดแรกยันจุดสุดท้ายนะครับอย่างตัวนี้ที่เราใช้อุปกรณ์ทั้งหมดเป็นอุปกรณ์มาตรฐานระดับ Enterprise มีการ เลือกใช้อุปกรณ์ที่ผ่านการทดสอบมาทั้งหมดแล้วนะครับอย่างเคสตัวนี้นะครับที่เราใช้ก็เป็นเคสของ Super Micro เองเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะรู้จักกันอยู่แล้วว่า เป็นแบรนด์ระดับโลกซึ่งหากเรา search ก็จะมีข้อมูลเยอะแยะไปหมดนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเข้ามาอย่างเคสที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นเคสระดับ Enterprise ซึ่ง มีจุดเด่นอยู่ที่ว่าเคสตัวนี้จะมีเสียงที่เงียบมากนะฮะเงียบเงียบเป็นพิเศษคือเสียงเนี่ยประมาณ 20 เดซิเบลเท่านั้น 20 เดซิเบลนี่เงียบขนาดไหนก็คือพอๆกับคือเบากว่าเสียงแอร์นะฮะเบากว่าเสียงแอร์แล้วก็เปิดเครื่องไว้แล้วมีเสียงตู้เย็นเนี่ยตู้เย็นอาจจะเสียงดังกว่าเคสเครื่องนี้ได้นะฮะอย่างถ้าเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะข้างหน้าเครื่องจะไม่มีทางได้ยินเสียงเครื่องนี้นอกจากต้องเอาหูเข้าไปแนบฟังถึงจะได้ยินเสียงพัดลมนะฮะดังนั้นเนี่ยแค่เคสนี้ก็ มีมาตรฐานสูงแล้วนะครับ แล้วอย่างที่2 power supply พวกนี้ก็คือเป็นวัตต์แท้นะครับเพราะปกติเนี่ยทั่วไปถ้าจะใส่ Quadro 4,000 ได้อาจจะต้องใช้ power supply ทั่วไปถึง 650 หรือ 700 วัตต์แต่ตัวนี้เนี่ย power 500 วัตต์ ซึ่งเป็นวัตต์มาตรฐานแล้วก็สามารถที่จะใส่ถึงอัปเกรดถึง Quadro 4,000 ได้ แล้วอย่างทั้งหมดอุปกรณ์ที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ย CPU ก็จะมีมาตรฐานซึ่งเราจะมีการทดสอบว่า ความร้อนที่มันเกิดขึ้นพอเพียงไหมนะฮะถ้าลูกค้าใช้งานหนักหรือว่าใช้ในกลุ่มที่ต้องการความเร็วสูงเราก็จะมีการอัปเกรด sink อัปเกรด ระบบระบายความร้อนให้อยู่ในระดับที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วส่วนการ์ดจอตัวนี้เองนะฮะต่อไปนี้ไม่ว่าลูกค้าจะต้องการการ์ดจอทำงานแบบไหนซึ่งไม่ว่าจะเป็น NVIDIA หรือเป็นค่ายอื่นๆถ้าเป็นความต้องการของลูกค้าเราสามารถที่จะอัปเกรดให้ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Quadro เอง Tesla เองหรือว่าเป็นการ์ดตัดต่อก็สามารถที่จะแจ้งให้เราอัปเกรดได้ แล้วอย่างดูอย่างนี้นะฮะอย่างแรมเนี่ยทั่วไปเขาก็ใช้แค่ประมาณ 1,600 นะครับ bus แต่ว่าของเราก็จะใช้มาตรฐานขั้นต่ำเราเริ่มที่ความเร็ว bus เนี่ยอยู่ที่ 1,866 ไปแล้วนะฮะซึ่งเราก็คือจะพัฒนามาตรฐานใหม่ที่มันสูงขึ้น หรือแม้แต่ฮาร์ดดิสก์เองนะฮะฮาร์ดไดรฟ์เองเนี่ยฮะ ระบบเก็บข้อมูลเองทั้งหมดเนี่ยเราก็จะใช้ฮาร์ดดิสก์ที่มีมาตรฐานสูง แล้วก็อย่างน้อยก็คือมาตรฐานขั้นต่ำของเราก็คือว่าการตัวบูตหรือตัวเป็นที่เก็บ OS เนี่ยเราก็จะใช้ SSD นะฮะ Solid State Drive แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถรองรับ SSD ที่เป็น PCI Express ซึ่งสามารถที่จะส่งความเร็วส่งข้อมูลได้ที่ระดับความเร็ว1 GB ต่อวินาทีได้เลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ระบบตัวนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อในอนาคตจะรองรับระบบ VMware แล้วก็ระบบ Zero Client ซึ่งจะสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถหากใช้ของเราเราก็จะมีการทดสอบแล้วก็ Certify ว่าเมื่ออนาคตเวลาที่ผ่านมาถึงเมื่อมีการเปิดตัว แล้วก็มีการใช้งาน Zero Client ในอนาคต ซึ่งจะเปิดตัวในเวลาอีกไม่นานนี้ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะเข้าไปใช้งานกับ Zero Client ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งหมดนี้ เป็น Workstation ซึ่งผ่านการทดสอบคัดเลือกคัดสรรมาอย่างดี แล้วก็ใช้ประสบการณ์ของทางเราเนี่ยคัดสรรซึ่งจากผ่านมาเราเจอประสบการณ์ลูกค้าต่างๆ ว่ามีปัญหาแต่ละอย่างยังไง แล้วก็ลูกค้าแต่ละกลุ่มมีความต้องการยังไง เราจึงนำมาจัดสเปคเพื่อให้ตรงกับใจของคนไทย แล้วก็ตรงกับพฤติกรรมลักษณะการใช้งานของคนไทยมากที่สุด เรียกได้ว่าเครื่องเครื่องนี้สร้างขึ้นโดยการวิเคราะห์การทำงานของคนไทยแล้วก็พฤติกรรมทั้งหมด ดังนั้นเนี่ย Workstation ของเราตอบโจทย์ผู้ใช้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องการรองรับอนาคตเรื่องมาตรฐานความเสถียรตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ามาตรฐานแล้ว ระบบ VMware ระบบ Zero Client ทั้งหมดเนี่ยอนาคตก็จะสามารถรองรับได้อย่างสมบูรณ์ เราสามารถที่จะเซตระบบทั้งหมดไว้ในเครื่องเดียวกันแล้วนะครับ และในส่วนนี้เองนะครับเราก็ขอแจ้งข่าวไปกับแฟนๆชาวไทยทุกคนบริษัท Deva's Natural นะครับซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยบริษัทแรกนะครับที่ได้รับรางวัล Best Partner นะครับระดับเอเชียนะฮะ จากทาง NVIDIA และทาง Leadtek ซึ่งเป็นผู้จำหน่ายการ์ดจอ ของ Quadro อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของบริษัทเรา ซึ่งในเอเชียนี้มีเพียง 4 ประเทศเท่านั้นที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยก็ติดอันดับ1ใน 4 แล้วนะครับ ตอนนี้ศูนย์ทดสอบสินค้าเราอยู่ที่สุขุมวิท 101/1 นะครับ ตรงข้ามซอยวชิรธรรม 38 ท่านใดมาถึงแวะเข้ามาได้เลยครับ เราเปิดบริการอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ลองโทรนัดเซลล์ดูก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คิวอาจจะเยอะสักหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าท่านเข้ามาโทรมานัดปุ๊บ รับรองว่าเรามีเครื่องให้ท่าน test แน่นอนครับ